ชุดมั่งมีสีสุขนะคะอภินันทนาการโดยบางกอกโชว์นะคะ งามค่ะ Amazing Dannok Chinese New Year 2023 ด่าน
ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านนิพัฒน์อุดมอักษร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านชัยยุทธ
และซุ้มจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มหลากหลาย การจัดกิจการในครั้งนี้
งานฉลองตรุษจีนด่านนอกปี 66 ลุล่วงและสำเร็จทุกประการตามที่ผู้จัด
ทางอบจและก็การ ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้สนับสนุนกิจการดังกล่าวนะครับ ก็ขอให้
ฉันเองในฐานะที่เป็นสสหญิงคนแรกของจังหวัดสงขลา รู้สึกภูมิใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาวด่านนอกอำเภอสะเดาทุกๆท่านค่ะ
นี้
อำเภอสะเดาร่วมกับภาคีเครือข่าย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เทศบาลตำบลสำนักขาม สมาคมผู้ประกอบการรักด่านนอก บริษัท JLT Group และผู้ประกอบการในพื้นที่ ได้เล็งเห็นความสำคัญของเทศกาลตรุษจีน ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานโครงการจัดงานวันตรุษจีน Amazing ด่านนอก Chinese New Year 2023 ด่านนอกมหัศจรรย์วันตรุษจีนณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญ
กับผมนายนิพัฒน์อุดมอักษร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายกไพเจนมากสุวรรณ มาเป็นประธานในพิธีรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับ เกียรติมาเป็นประธานในโครงการจัดงานวันตรุษจีนประจำปี 2566 Amazing ด่านนอก Chinese New Year 2023 ด่านนอกมหัศจรรย์ตรุษจีนในครั้งนี้
และเสียงกลองที่ลั่นอยู่นะคะเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์มั่งมี กำมะหยี่สีแดง ถูกเรียงร้อยด้วยลวดสัญลักษณ์ของความร่มเย็นเป็นสุข สั้นสีเขียวเหนียวซับ ผ้าลูกไม้ ผ้าไหมทองสี ผู้แทนจากบริษัทในเครือ JLT Group นะคะ คุณสุวิมลมาในชุดกี่เพ้ายาวเข้ารูปสีแดงวาดลวดลายดอกไม้สีทองศิลปะพิมพ์ กี่เพ้ายาว สีทองอร่ามเรือง สวยงามมากจริงๆค่ะ และนำโคมไฟเต็งลังซึ่งเปรียบเสมือนความเจริญรุ่งเรืองของธุรกิจ การดีตัดด้วยดอกกุหลาบสีทองเหลืองอร่าม หากมาเที่ยวด่านนอกไม่ต้องห่วงคิดอะไรไม่ออกบอกดิวตี้ฟรีใครที่อยากจะมีของขวัญของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนรู้ใจคนรัก หรือคนใกล้ชิดเจ้าของธุรกิจโรงแรมพีพีว้าว มาในชุดของ Princess กี่เพ้า เจ้าหญิงแห่งดอกเหมยว้าว double ว้าววันนี้เธอมาในชุดกี่เพ้าที่สวยแปลกแหวกแนวกว่าทุกท่าน ในลีลาของชุดกี่เพ้ายาวที่สวย อีเวนต์คุณนัชชาแซ่เตียวค่ะ นายกสมาคมคนผู้ประกอบการคนรักด่านนอก และประธานคณะกรรมการการจัดงานต้อนรับเทศกาลในปีนี้นั่นเองค่ะ ชุดนี้บอกได้เลยว่า จะถูกจะแพงเจ๊บอกขอแดงไว้ก่อน ถือมาในกระเป๋าหนังหางปลากระเบนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สูสีไทยเฮาเกิดขึ้นแล้วบนเวทีแคทวอล์กในค่ำคืนนี้ และนี่คือชุดกี่เพ้าใน เลขานุการนายกองค์การบริหารจังหวัดสงขลาหน่วยงานผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในงบประมาณการจัดงานครั้งนี้พรกำเนิดพล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เขต6จังหวัดสงขลาว้าว มาในชุดนางพญาเทพธิดาพญามังกร Princess of Dragon สวยสง่าสมกับเป็นราชินี เลี้ยวขวา เอาละค่ะวู้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเหล่าบรรดา นายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ค่ำคืนนี้ในชุดสีเทา ช่วยประคองท่านสสด้วยนะคะระวังระวังชายกระทงนะคะขอบพระคุณท่านภูวดลนะคะขอบพระคุณค่ะพี่จิตารัตน์ค่ะ ขอบพระคุณคุณสัสิธรเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณคุณนัชชาเซเตียวค่ะคุณวิไลรัตน์ขอบคุณค่ะ เจ้าของพีพีคนสวยขอบคุณค่ะ เริ่มไม่ไหวค่ะคุณป้านิรมันขอบคุณค่ะพี่สมจิตอุปถัมภ์ขอบคุณค่ะคุณสิริสินพวงดวงขอบคุณค่ะ นำทุกท่านเข้าสู่การประกวดค้นหา Miss Chinese ด่านนอกประจำปีพุทธศักราช 2566 คติประจำใจของน้อง ให้ไว้แบบเฉียบคมมากๆอย่าให้ความรู้สึกและอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไปซะทุกอย่าง ร้านเสริมสวย Power Salon ส่งเข้าประกวดค่ะนางสาวเมธาวีกาญจนไพโรจน์ หรือน้องเมย์ปัจจุบันอายุ 21 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยา ลัยสงขลานครินทร์สาขาวิทยาการจัดการ คติประจำใจของน้องค่ะ ไม่มีความผิดพลาดไม่มีความบังเอิญทุกเหตุการณ์ น้องสวมใส่เสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ของด่านนอกได้อย่างสวยงามทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหมายเลข1หรือหมายเลข2นะคะ นางสาวพิมมาดาทองคำหรือน้องปุ๊กกี้ปัจจุบันอายุ 21 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลาคติประจำใจของน้องค่ะความผิดพลาดคือจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ ร้านขนม และลีลาของการเดินค่ะ รถจันทร์ชื่อเล่นน้องพริม ปัจจุบันอายุ 21 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยทักษิณ สาขาเอกทรัพยากรมนุษย์ คติประจำใจที่น้องใช้ยึดหลักทุกวันนี้คือ บางสิ่งที่ยากไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ นางสาวเปรมฤดีแซ่หลี หรือน้องเปรมปัจจุบันอายุ 18 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย 2 คติประจำเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนของมหาวิทยาลัย วูฮั่น ประเทศจีน ทางโรงเรียนเฉียนหยงได้ส่งเด็กๆนะคะที่เข้าประกวดจากโรงเรียนเพื่อสอบชิงทุนการศึกษาต่อที่ประเทศจีนน้องวรัญญาแซ่หลีถือได้ว่าเป็นรุ่นที่2ค่ะ หมายเลข7นางสาวศรีสุดาอุปถัมภ์ชื่อเล่นน้องน้ำฟ้าปัจจุบันอายุ 21 ปี กำลังศึกษาอยู่อุดมศึกษาปีที่ 3 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะพยาบาลศาสตร์ คติประจำใจของน้ำฟ้าให้ไว้สั้นๆแต่ได้ใจความว่า จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ บริษัทนันทวัสดุก่อสร้างอาจารย์หนึ่งสักยันต์กระทะและกระทะร้อนอาจารย์หนึ่ง สวนลุมยานะคะสำหรับน้องน้ำฟ้า น้องน้ำฟ้าสวมใส่เสื้อกองเลข8นางสาวขวัญฤดีศรีวัฒน์ หรือน้องเอ นางสาวขวัญฤดีศรีวัฒน์ ชื่อเล่นว่าน้องเอ ปัจจุบันอายุ 23 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานต้อนรับส่วนหน้าโรงแรมเอ็มโฮเทล คติประจำใจของเอบอกไว้ หมายเลข 9 นางสาวคันธมาศธรรมชาติ น้องมิวค่ะ นางสาวคันธมาศธรรมชาติชื่อเล่นว่าน้องมิวปัจจุบันอายุ 25 ปีค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขากายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และ ปัจจุบันนี้นะคะน้องกำลัง น้องลงไปเปลี่ยนชุดแต่งกายนะคะดิฉันขอ ที่เด็กอ่างเปาอะค่ะครูแอนจัดหน่อยค่ะ สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Chinese ด่านนอกประจำปี 2000และนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดทั้ง 6 หมายเลขที่ถูกตาต้องใจท่านคณะกรรมการตัดสิน พวงมาลัยในรอบแรกกันก่อนนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ดิฉันจะปล่อยเวทีให้ทุกท่านได้ส่งกำลังใจกันให้ ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะคุณนัชชาที่แซ่เตียวนะวันนี้เราเดินทางมาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะกับการจัดงานต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากนี้ในทุกๆเดือนที่มีเทศกาล จะได้โล่รางวัล พร้อมสายสะพายอันทรงเกียรติและเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาท Miss Popular Vote ประจำปี 2566 ในปีนี้ได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 9 ค่ะ น้องคันธมาศหรือน้องมิวนะคะ โอเคค่ะเชิญด้านหน้านิดนึงค่ะเอาละค่ะ นี้อาจจะมีคะแนนเยอะก็ได้แต่ในเมื่อนับพวงมาลัยแล้วเราถือได้ว่ เราตัดออกไปให้กับรางวัลนี้ถือเป็นการแขวนนวมไปนะคะและนี่คือน้องคันธมาศนะคะนักศึกษากายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยฉันจะขอประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ก่อนนะคะ ที่นะคะแล้วก็ดิฉันบอกเลยว่าการตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2จะได้โล่เกียรติยศพร้อมสายสะพายและเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทนะคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขผู้เข้าประกวดหมายเลข7น้องน้ำฟ้าค่ะ เรียนกันมากๆ สายสะพายลำดับที่เท่าไหร่แต่คุณครองใจพวกเราทุกคน ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคนแรกเลข3ค่ะ เชิญด้านหน้าค่ะด้านหน้าสุดเลยนะลูกเดินไปเลยค่ะ และตามมาด้วยผู้เข้าประกวดอีกหมายเลขค่ะเป็นหมายเลขอะไรดีคะ ลุ้นหมายเลขอะไรดีคะ เอาละค่ะเป็นอย่างที่คาดหวังค่ะหมายเลข4ค่ะ เอาละค่ะยืนจับมือกันหน่อยค่ะ โอ้ยตื่นเต้นเหลือเกินนะคะหมายเลข3กับ4นะคะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามนะคะท่านสาธิตนะคะลิวัฒนโชตินันท์ค่ะให้เกียรติบนเวทีค่ะ
มิสเทนนิสด่านนอก 2023 ได้แก่ เบอร์ 3 ครับ
ขอบพระคุณค่ะ และขอเกียรติมิสไชนีสด่านนอกประจำปี 2023 ค่ะหมายเลข3ของเราค่ะวันนี้ค่ะตอบค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยกับทุกท่านอย่างจริง ๆนะคะ น้องวันนี้ได้รับเงินรางวัลนะคะ มูลค่า 3,000 บาทนะคะพร้อมสายสะพายเกียรติท่านที่ปรึกษาของเทศบาลตำบลสำนักขามบางเบานะคะ ให้เกียรติบนเวทีนะคะ มอบรางวัลกลับไปในค่ำคืนนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะท่านที่ปรึกษาค่ะบางเบา เหน็ดเหนื่อยมากกว่าจะเกิดการจัดงานในปีนี้นะคะเอาละค่ะบางเบาคะ มอบรางวัลซอง งานนะคะตรุษจีนในปีนี้ค่ะ เอาละค่ะหมายเลขต่อไปค่ะ มอบซองอั่งเปาให้กับน้องนะคะ หมายเลขเลยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะหมายเลข <laughs> 6ค่ะน้องวรัญญานะคะ ขอให้กำลังใจตรงนี้นะคะ สาวงามผู้ประกวดทั้ง 9 หมายเลขเชิญคณะกรรมการบนเวที เชิญผู้จัดงาน เดี๋ยวแม้กระทั่งบางท่านที่เคยผ่านเวทีการประกวดมาแล้ว ยังตื่นเต้นในทุกๆครั้งที่ได้มายืนบนเวทีพรมแดงแห่งนี้นะคะฉะนั้นแล้ววัน